มาแล้วนะคะ มาตรการพักชำระหนี้นะคะ รอบนี้นะคะเป็นของธนาคารออมสินนะคะ มีใครได้สิทธิ์บ้าง โซนจังหวัดไหนได้บ้างนะคะ วันนี้พี่เกดก็มีรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดข่าวสารสวัสดิการบัตรคนจน ถ้าเพื่อนๆชอบฟังคลิปข่าวที่สรุปมาให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันได้ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะใครกดติดตามที่ YouTube แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดตรงรูปกระดิ่งนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปข่าวพี่เกดทำสรุปมาให้ใหม่ๆ ที่มาลงที่ช่องนี้นะคะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะเมื่อวานนะคะ วันที่ 7 มกราคมนะคะ ก็มีมาตรการพักชำระหนี้มาแล้วนะคะสำหรับธนาคารออมสินนะคะนำร่องพักต้นลดดอกเบี้ยสูงสุด 6 เดือนนะคะ เป็นมาตรการเร่งด่วนที่จะมาช่วยลูกค้าที่เจอผลกระทบโควิดนะคะ ในพื้นที่สีแดง 28 จังหวัดนะคะ ธนาคารออมสินนะคะ เร่งออกมาตรการด่วนช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อของธนาคารนะคะจำนวนกว่า 1.9 ล้านรายนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดควบคุมเข้มงวดนะคะ
นะคะ
28 จังหวัดนะคะ โดยลูกค้าที่ได้รับผลกระทบในรอบนี้นะคะ สามารถเข้ามาตรการพักชำระเงินต้น ลดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ได้ระยะเวลามาตรการก็อยู่ที่ 3-6 เดือน เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนวันศุกร์นี้นะคะ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ลงทะเบียนได้วันนี้นะคะ วันที่ 8 มกราคมโดยเมื่อวานนะคะ วันที่ 7 มกราคมผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะก็ได้เปิดเผยว่าลูกค้าของธนาคารออมสินในพื้นที่จังหวัดที่กำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะคะ 28 จังหวัดหรือว่า พื้นที่สีแดงนะคะตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิดได้นะคะ โดยธนาคารเนี่ยก็จะพิจารณาให้ลูกค้านะคะ สามารถขอพักชำระเงินต้นไว้ก่อนได้นะคะ โดยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้น หรือขอลดการจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนได้นะคะ แล้วแต่กรณีเนาะก็ขึ้นอยู่กับความหนักเบาที่ได้รับผลกระทบนะคะ มาตรการนี้ก็ใช้ระยะเวลา 3-6 เดือนนะคะ ถ้าเรารู้ตัวนะคะว่าเราเป็นลูกค้าธนาคารออมสินนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่สีแดง 28 จังหวัดนะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนนะคะ รับมาตรการช่วยเหลือนี้ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ www.gsb.or.th นะคะ พี่เกดก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะทั้งระบุข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
พร้อม
แล้วก็ข้อมูลการติดต่อให้ชัดเจนครบถ้วนนะคะ เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ธนาคารออมสินนะคะ เบอร์โทร 1115 นะคะ แล้วพี่เกดก็จะ ลงรายละเอียดเพิ่มไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะใครที่สนใจก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้นะคะมาตรการนี้เนี่ยเน้นย้ำอีกทีนะคะว่าเฉพาะลูกค้าที่อยู่ใน 28 จังหวัดนะคะ 28 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะพื้นที่สีแดงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะก็มาคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้อ่านด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดแชร์คลิปนี้นะคะจะได้
ค่ะ
แบ่งปันให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ